ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูแนวนะคะ ในชั่วโมงที่ 3 นะคะ วันนี้จะเรียนสระเลยค่ะนะคะ จะเป็นหลักภาษาเกี่ยวกับสระค่ะ จะมีสระเอียและสระเอือ วันนี้เรามาเรียน2สระนี้กันนะคะ เรามาดูสระแรกเลยค่ะ สระเอีย สระเอีย นักเรียนดูหน้าตามเป็นยังไง จำไว้เลย A E ยอ เรียกว่าเอีย A E ยอ เรียกว่าเอีย A E ยอ เรียกว่าเอียนะคะ เขาเลยเรียกเป็นสระเอีย มาดูสระเอียกันค่ะ สระเอียเป็นเสียงยาวนะคะ ส่วนสระตรงกันข้าม หรือสระเสียงสั้นก็คือสระเอีย เอีย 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 ตอนที่นักเรียนท่องสระกันมันจะมีอะ อา อุ อู อย่างเงี้ย อะ ก็สั้น อา ก็ยาว อะ อา อุ อู อิ อี เห็นไหมคะ มันจะมีสั้นและยาว ส่วนอันนี้ก็สั้นก็คือเอีย ยาวก็คือเอีย เอีย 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 นะคะ สระเอียหรือ เอ อี อ เราเนี่ยเขียนไว้ทั้งหน้าและหลังพยัญชนะเลย เมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะแล้ว เขาจะออกเสียงพยัญชนะนั้นผสมด้วยสระเอียนะคะ ดูซิว่าเขาอยู่ทั้งหน้าและหลังจริงไหมนะคะ มาดู เขาอยู่ทั้งหน้าสระเอีย และอยู่ทั้งหลังเห็นไหมคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ประกบหน้าประกบหลังเลย คือไม่ยอมให้พยัญชนะต้นไปไหนเลย อีกตัวหนึ่งประกบหน้า อีกตัวหนึ่งประกบหลังนะคะ ไม่ให้ไปไหนเลยนะคะ ประกบทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ แล้วเขาก็จะออกเสียงรวมกันเลยนะคะ เห็นไหม ออกเสียงรวมกันเช่น ลอ ผสมด้วยสระเอียเป็นไร ลอ เอีย เลีย สอ เอีย เสีย ปอ เอีย เปีย เห็นไหมคะ เป็นเสียงไหนก็คือเสียงนั้น อันนี้เสียงลอลิงก็เป็นเลีย อันนี้เสียงสอเสือก็เป็นเสีย เสียงปอปลาก็เป็นเปีย เนี่ย ก็เหมือนพยัญชนะต้นผสมด้วยเสียงสระเข้าไปก็จะเป็นคำคำนั้นนะคะ ลอเอียเลีย สอเอียเสีย ปอเอียเปีย นะคะ แล้วมาดูแบบ2แบบคือแบบไม่มีตัวสะกดบ้างสิ อันนี้คือแบบไม่มีตัวสะกด ไม่มีตัวสะกดคือนักเรียนจำได้ไหม อย่างเช่นคำว่าบ้านที่ครูเคยบอกให้นักเรียนฟัง อันนี้เป็นพยัญชนะต้น อันนี้เป็นสระ อันนี้เป็นตัวสะกด ให้ดูตัวหลังนะคะ อันนั้นคือมาตราตัวสะกด แต่อันนี้ให้นักเรียนมาสังเกตตัวสะกด ดูซิว่าอันนี้ไม่มีตัวสะกด ไม่มีจริงไหม อันนี้มีพยัญชนะต้น มีสระ แล้วมีตัวสะกดไหมคะเนี่ย มีไหม ไม่มีแสดงว่าอยู่ในประเภทนี้นะคะไม่มีตัวสะกด อันเนี้ยสอพยัญชนะต้น A E อเอียมีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีเลยเห็นไหม ต่อไปปอเอียเปียปอเป็นพยัญชนะต้น A E อเป็นเอียอันนี้มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีแสดงว่า3อันเนี้ยไม่มีตัวสะกดซึ่งอยู่ในประเภทนี้แน่นอนและ 100% ถูกต้องแล้วนะคะต่อไปมาดูประเภทที่มีตัวสะกดบ้าง ตอนแรกเขาอยู่กันแค่2คนอยู่แค่2คนคือพยัญชนะต้นกับสระอยู่ด้วยกัน2คนตอนนี้จะมาอยู่ด้วยกัน3คนแล้วนะคะคือเพิ่มตัวสะกดเข้ามา เหมือนตัวสะกดเป็นตัวแถมเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยสมมุติบ้านหนึ่งบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังหนึ่ง มีพยัญชนะต้นกับสระมีพี่พยัญชนะต้นกับน้องสระแต่ถ้ามีตัวสะกดเข้ามาจะไม่ได้มีแค่พยัญชนะต้นกับสระแล้วจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งพยัญชนะต้นของตัวใดตัวหนึ่งในกอไก่งอนฮูกนะเข้ามานะคะนักเรียนมาดูอย่างเช่นมีตัวสะกด ลอเอีย บอ เลียบเนี่ยอย่างเงี้ยคืออันไหนเป็นตัวสะกดคะเรามาดูซิอันนี้เป็นพยัญชนะต้นอันนี้ A E O สระส่วนอันนี้เป็นตัว สะกดเนี่ยแหละคือเพิ่มตัวสะกดเข้ามาเขาอยู่กันแค่2คนแต่ทีนี้มีตัวสะกดเข้ามาก็จะเพิ่มเป็นอีก1คนเป็น3คนมีประกอบด้วยพี่ใหญ่เลยพี่สระเอ้ยพี่ใหญ่เลยพี่พยัญชนะต้นแล้วก็ คนกลางเลย สระ และคนท้ายเลยน้องตัวสะกดโอ้ยหนูขอเข้ามาอยู่ด้วยสิอะไรอย่างงี้หนูไม่มีบ้านอยู่เลยมาขอเขาอยู่นะคะเลยเป็นสระเอียแบบมีตัวสะกดซึ่งสระไม่เปลี่ยนรูปนะลูกจะมีตัวสะกดเข้ามาก็ไม่เปลี่ยนรูปไม่ต้องตัดอะไรทิ้งเลยยังอยู่ครบทุกตัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ต่อไป สออันนี้พยัญชนะต้น A E O อันนี้เป็นสระอันนี้เป็นอะไรลูกตัว สะกดนั่นเองเหมือนกันเลยสอเอียงอเสียงสระไม่ถูกตัดทิ้งสระยังอยู่คงเดิมนะคะแค่เติมตัวสะกดไปแค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปียกอันนี้เป็นพยัญชนะต้นอันนี้เป็น A E O สระอันนี้เป็นตัว สะกดแน่เพิ่มมาแค่หนึ่งตัวเป็นปอเอียกอเปียกปอเอียกอ เปียกตัด A E O อะไรทิ้งไหมคะไม่ตัดจำไว้เลยว่าสระเอีย จะ ถ้ามีตัวสะกดเข้ามาไม่ต้องตัดสระทิ้งถึงเขาจะไม่มีตัวสะกดเขาก็ยังมีสระเหมือนเดิม A E O เหมือนเดิมแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขามีตัวสระตัวสะกดเข้ามา เขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงสระจะยังอยู่คงเดิมเพียงแต่เพิ่ม ตัวสะกดเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปมาดูที่สระเอือกันบ้างนะคะสระเอือแตกต่างจากสระเอียตรงที่สระเอียเป็น a e o แต่อันนี้เป็น a u o อ่านว่าเอือ a u o อ่านว่าเอือ a u o อ่านว่าเอือสระเอือ สระเอือเป็นสระเสียง ยาวสระเสียงสั้นคืออะไร สระ เอือนี่เองเขียนอย่างนี้แหละสระเอืออันนี้คือสระเสียง สั้นนะคะอันนี้คือสระเสียงยาว เอือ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  เอือคือสั้นเอือคือยาว ต่อไปสระเอือเขียนไว้ทั้งหน้าบนและหลังก็คล้ายๆกับสระเอียเลยอันนี้สระเอียก็มีหน้าบนหลังเหมือนกันอันนี้ก็มีหน้าบนหลังพยัญชนะเมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะจะออกเสียงพยัญชนะผสมด้วยสระเอือเช่นอุ้ยสองประเภทนี้แทบไม่แตกต่างกันเลยลูกแทบจะเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนแค่รูปสระเท่านั้นเองนะคะสระเอือเช่นคำว่าเสือ เรือ เจือเห็นไหมเออืออ เออืออเออืออสอเอือเสือรอเอือเรือจอเอือเจือนะคะทีนี้มาดูรูปแบบไม่มีตัวสะกดบ้าง จำได้ไหมตัวสะกดเป็นตัวแถมขออยู่บ้านด้วยสิ ในที่นี้เขายังอยู่บ้านกันแค่2คนยังไม่มีตัวแถมเข้ามาคือไม่มีตัวสะกดเป็นสอเออืออสอเอือเสือพยัญชนะต้นกับสระอยู่กันแค่2คนเห็นไหมลูกรอเอือเรือพยัญชนะต้นกับสระอยู่กันแค่2คนรอเอือเรือจอเอือเจือเขาอยู่กันแค่2คน แต่เมื่อใด ที่มีพยัญชนะมีตัวสะกดโอ้ครูพูดถูกพูดผิดหมดละ แต่เมื่อใดมีตัวสะกดเข้ามานะคะตัวสะกดเข้ามาเหมือนตัวแถมเข้ามานั่นแหละลูกก็จะเปลี่ยนเสียงทันทีนะคะจากเสือเป็นเสือนอย่างเงี้ยเรือเป็นเรืองเจือเป็นเจือกอย่างเงี้ยนักเรียนมาดูสอเอืออันนี้พยัญชนะต้นอันนี้อเออืออก็เป็นสระเอือส่วนอันนี้เป็นตัวอะไรลูกตัวอะไรที่ครูบอก ตัวสะกดนั่นเองนะคะ มีตัวสะกดเข้ามา ต่อไป รอเอือ ตัวสะกดคืององูเป็นรอเอืองอเรือง ต่อไปเจือกจอเอือเจือพอมีตัวสะกดเข้ามาเป็นจอเอือกอ เจือกนั่นเองนะคะ ซึ่งเหล่านี้มันเชื่อมโยงกับมาตราตัวสะกดคือแค่มองตัวนี้ไงลูก อันนี้แม่อะไร นอหนูแม่กลเนี่ยงองูแม่อะไร แม่กง อันนี้ก็แม่กล อ่ะอันนี้แม่กง อันนี้แม่อะไร แม่กก เห็นไหม วิธีดูเนี่ย คะมันเชื่อมโยงกับมาตราตัวสะกด และเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดทั้งสองสระนี้ให้นักเรียนทำตั้งใจทำกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ